เราสองพี่เออีกหนึ่งนะคะนะก็มาคอยดูแลทุกๆท่านนะคะ ตอนแรกนะแวบนะคะแล้วพี่เอโทรมาบอกว่าลูกค้าหายไปนะคะ ลูกค้าหายไปสองท่านก้อยก็จะบอกพี่เอหรือว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ พี่เขาจะหนีไปทำงานหรือเปล่าเสร็จแล้ว
หรือเขา จะเป็นผีน้อย
จะไม่มีเสร็จแล้วพี่เอบอกว่าเฮียเขาอายุ70อ๋อแล้ว งั้นพี่เอ เดี๋ยวพี่เอ
ไม่ใช่ผีน้อยแล้ว
งั้นเดี๋ยวรบกวนพี่เอบนดูอีกที น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ นะคงไม่ได้ไปไหนไกล
ตื่นเต้นทุกครั้ง
ตื่นเต้นทุกครั้ง
มีตื่นเต้นกว่านี้ว่างๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
งั้นต้องให้พี่ๆดูแลน้องแหละคณะนี้ดูนะก็มาเหมือนกับนัดกันมาตอนแรกเราก็แบบ นะดูอายุอานามโอ้โหอาเฮียอาซ้อมเมืองไทยมากันเองเลยคณะนี้ <laughs>
ชุดใหญ่นี่อย่าบอก
ก็
เรื่องอาหารอย่าพูดเยอะนะเว้ยข้างหลังเนี่ยเจ้าของภัตตาคารไต่ตงบางรักมานะเว้ย ทุกมื้อของเราห้ามมีหูฉลาม เพราะว่าถ้ากินแล้วเดี๋ยวโดนแกต่อว่าแน่นอน แต่เล่งหงเนี่ยพอกล้ำกลืนได้พอได้โอเคนะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้สนุกแน่เพราะว่า ไกด์เราหัวเราะอย่างเงี้ยรู้เลยว่า <laughs> ติงต้องแน่นอน
เนี่ย <laughs> บอกตอนไหว้พระหนูก็ไหว้พระเต็มที่นะคะ
อย่ามาตอนสวดไม่
ไม่แกว่ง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 
อย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่แปลกนะ
<laughs> นะการันตีหนูนี่เป็นไกด์น่าจะเป็นหนึ่งในไกด์ฮ่องกงที่สามารถไหว้พระได้8วัดใน1วัน
นี่ก็หมกมุ่นไอ้นี่ก็หมกมุ่นไป
ทำกินเนสบุ๊ก
นี่ก็หมกมุ่น
วัดแรกนี่ก็จะแย่งกันลงเลยค่ะนะคะวัดที่2นี่ก็จะเกรงใจกันนะวัดที่3เริ่มธูปไม่จุดวัดที่4เริ่มส่งตัวแทนนะ <laughs> พอวัดที่5นี่นะคะเริ่มถามว่าไกด์สะดวกไหม <laughs> วัดที่6 7 8ก็ยกมือสาธุจากในรถเนี่ยแหละค่ะนะคะถึงไปครบ8วัดนะคะ
มีไหมมีทัวร์มาไหว้เก้าวัด
มี 9วัดแต่เขาจะทำกัน2วันค่ะนะคะ2วันก็จะเป็นทัวร์9วัดแต่แล้วว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีทัวร์ประเภทมาถึงเช้าแล้วกลับวันนั้นเลยบางคนก็มาแก้บนค่ะนะบางคนก็มาขอคู่ดูจากคณะเราเนี่ยนะ <laughs> น่าจะไม่ต้องขอคู่นะคะแต่ขอให้
ได้แดง
<laughs> เพราะ
ได้แดง
ตอนแรกเห็นอยู่ในโปรแกรมบอกมีไปผูกด้ายแดงเสร็จแล้วยกเลิกไปเพราะว่าเฮียซ้งกลัวนะ
โอ้ยมีคนอ่ะ นี่
จะพาเฮียไปผูกเชือกแดง
ได้แดง
<laughs> ไปผูกด้ายแดงเขาบอกว่านะผูกต้องผูกให้ดีด้วยนะผูกไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเจอกันทุกชาติไป
ไม่ต้องห่วงงานนี้มีอาจารย์มงคลมา นอกจากผูกแล้วอาจารย์ผูกแล้วมัดให้เรียบร้อยเลย
มาได้เรียบร้อยเอาเงื่อนตายเลยนะคะนะ <laughs> เขาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาผูกเนี่ยต้องผูกแค่เงื่อนกระตุกพอเพราะอะไรคะเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานคู่ให้แล้วไม่ถูกใจนะคะเดี๋ยวมันไม่ไปนะคะนะถ้าผูกเงื่อนตายนี่ไม่ได้เลยค่ะนะคะเงื่อนตายนี่นะคะเราต้อง
เราพร้อมจะกระตุกไอ้ทางนู้นนะผูกเงื่อนตายเลย
<laughs> นะเดี๋ยวพาไปขอกันใครที่บอกว่านะปีนี้เนี่ยนะคะอยากจะขอเรื่องโชคลาภนะคะมี100 ล้านแล้วอยากจะมีพันล้านนะคะมีแต่ว่าเขาบอกว่าหลักการขอพรต้องขอในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยนะคะหากยังไม่มีสักล้านค่อยขอให้จับเงินล้านมีล้านค่อยขอ10มี10ค่อยขอร้อยมีร้อยค่อยขอพันแต่ถ้ายังไม่มีสักล้านอย่าโดดไปพันล้านเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหนื่อยนะคะเราต้องให้เวลานะคะ <laughs> ให้ท่านเนี่ยได้จัดสรรนะคะพรของแต่ละคนแน่นอนทุกคนที่เดินทางมาทุกคนต้องการนะคะรางวัลที่1 นะเศรษฐีทั้งนั้นนะคะว้าวนะคะเอาแค่นะคะเนี่ยก็เชื่อว่าเดินมาเนี่ยนะทุกคณะต้องมองเรา
เศรษฐีทั้งนั้นนะเนี่ย
นะคะออร่าของความเป็นนะคะเศรษฐีเนี่ยนะคะมันแบบแทงตามากนะคะเอาแค่แบบเดี๋ยวค่ะเฮียด้านไหนคะที่สร้อยเส้นใหญ่ๆ ไม่รู้จะผ่านด่านได้ไหมหนูฝากน้องไว้ก่อนไหมคะ
อันนี้เป็น ผมแนะนำเขาก็ได้เขาชื่อเจ๊กนะฮะ เจ๊กบ้านอยู่ลำลูกกาให้เรียกเขาว่าเจ๊กลำลูกกา ดูจากสีหน้าแล้วก็การแต่งตัวเขา ดูไปแวบแรก ไม่น่าคบ เสียงแม่งก็ดังพูดจาก็หยาบบางทีเว้ยเว้ยเว้ย แต่ผมอยากแนะนำให้ลองคบดู3 วัน 2 คืนแล้วคุณจะบอกว่าไอ้นี่ไม่น่าคบจริงๆ ถือว่าเป็นคำชมนะหยอกหยอกหยอกคนนี้ที่เที่ยวกับผมตลอดเจ๊กเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะอาชีพเขาเกาะเมียกินฮะ แถวบ้านเรียกเจ๊กเมียรวยฮะภรรยาก็คือคุณติ๊กนะฮะเจ๊กเมียรวยฮะ
ไม่รวยธรรมดาด้วยรวยมหาศาล
โอเค แล้วบูลลี่แค่นี้พอถึงด่านแล้วครับ
โอเคถึงแล้วทุกท่านเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวค่ะเดี๋ยวเราจะผ่านต้องเดินมาก็
เดินมาก็ได้